แพรนักแสดงสาวชื่อดัง ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นนางร้ายหน้าสวยที่ฮอตมากสำหรับแพร์พิชาภา พันธุมจินดาวัย ยี่สิบเก้า ปี โด่งดังมาจากละครเรื่องกงกรรม ในบทบาทพิไลลูกสาวเถ้าแก่โรงสี เล่นร้ายจนหลายคนไม่ชอบกันทั่วบ้านทั่วเมือง จนได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบหก สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม สาวแพรเข้าสู่วงการบันเทิงจากโมเดลลิ่งทำให้ได้เล่นมิวสิกวิดีโอและโฆษณา โดยผลงานชิ้นแรกเป็นงานโฆษณาของ Beauty Buffet ได้มีโอกาสได้ cast โฆษณา และก็มีถ่ายนิตยสาร หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้เข้ามา cast ละครของค่าย แล้วก็ได้เล่นเรื่องแรกเลย นอกจากนี้สาวแพรเคยเล่น เอ็ม วี ได้เล่นช่วงเดียวกับที่ได้เล่นละครเรื่องแรก คือถ่ายคู่กันไป โฆษณาที่เคยถ่ายก่อนที่จะเข้ามาช่อง มีถ่ายมา สาม ตัว หลังจากนั้นมีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่อง สาม โดยเรื่องผู้ดีอีสานรับบทเป็นแตงอ่อน ส่วนเรื่องที่ทำให้คนรู้จักในเรื่องไฟดังไฟ จากนั้นก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และก่อนหน้านี้สาวแพรยังถูกชาวเน็ตจับตามองความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ชื่อดังอย่างอเล็กธีรเดชว่ามีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า เพราะในตอนนั้นทั้งคู่โสดเหมือนกัน โดยสาวแพรยืนยันว่าอเล็กไม่ได้ตามจีบตน เป็นแค่การไปกินข้าวกับเพื่อนเฉยๆ เนื่องจากสนิทกับพิมพิมา เพราะว่ากำลังถ่ายละครเรื่องเดียวกัน ซึ่งพิมก็อยู่ในภาพดังกล่าวด้วย และพิมก็สนิทกับอาเล็กก็ได้ชวนมาทานข้าวด้วยกัน สาวแพรก็ได้มีโอกาสไปอัพหน้าใหม่ โดยทำจมูก เพื่อมาเพิ่มความปัง ซึ่งงานนี้ก็ต้องยอมรับในความกล้าและความตรงของเจ้าตัว อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ได้ออกมายอมรับตรงๆว่าไปทำมาใหม่จริง ส่วนสาเหตุที่เลือกทำก็เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่ตัวเองถ่ายรูปแล้วหามุมยากเฉยๆ และมีเรื่องของโหงวเฮ้งเข้ามาเกี่ยวด้วยนิดหน่อย สวยปังไม่ไหวแล้ว